สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ วันนี้ผมก็ปาพ่อแม่พี่น้องมาลงแปลงหอมแบ่งของผมเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งหอมแบ่งนี่ก็ปลูกเป็นแปลงน้อยๆ จี้นะครับ ไว้ข้างบ้านครับ เอาไว้กิ๋นครับ เหลือกิ๋นก็ไว้ขายนะครับ บางคนถามว่าหอมแบ่งมีลักษณะเป๋นจาใด แล้วขยายพันธุ์จาใดนะครับ วันนี้ผมจะปาพ่อแม่พี่น้องมาฮู้จักกับหอมแบ่งนะครับ หอมแบ่งก็มีอยู่หลายสายพันธุ์นะครับ หลายสายพันธุ์ แต่ของผมนี่เป๋นสายพันธุ์แบบตังเหนือนะครับ ตัวนี้ก็พร้อมกิ๋นแล้วครับ พร้อมกิ๋น พร้อมขาย พร้อมขยายพันธุ์นะครับ มาดูลักษณะของหอมแบ่งครับ นี่ครับ เพราะจาใดจื้อว่าหอมแบ่งครับ พ่อแม่พี่น้องครับ เปิ้นจะขยายพันธุ์ด้วยก๋านแบ่งกอแบ่งเก๊าไปปลูกนะครับ ไปปลูกเมื่อเปิ้นพร้อมตี้จะขยายพันธุ์นะครับ ลักษณะของหอมแบ่งครับ พ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ ดูครับ ตัวนี้ก็ขายไปหลายหลายรุ่นแล้วนะครับ นี่ครับ ลักษณะของหอมแบ่งนะครับ ก็จะมีเป๋นลักษณะนี้ครับ เวลาเฮาเอาไปกิ๋นนะครับ เฮาก็ลกไปตึงกอเลยครับ ลกไปตึงกอ ถอนไปทั้งกอเลยนะครับ แล้วก็เอาไปทำความสะอาด จะเอาหัว เอาใบ หรือว่าเอาดอกไปประกอบอาหารได้นะครับ ลักษณะของหอมแบ่งตี้พร้อมตี้จะขยายพันธุ์ครับ ในเมื่อตี้เปิ้นดอกนะครับ ออกดอกจี้นะครับ ออกดอกจี้แล้วนะครับ เปิ้นหมายความว่าเปิ้นแก่แล้วนะครับ แก่จัดแล้วครับ แก่จัดพร้อมตี้จะขยายพันธุ์แล้วครับ เฮาขยายพันธุ์ด้วยวิธีใดครับ เฮาก็ถอนมานะครับ ถอนมาทั้งกอเลยครับ ถอนมาทั้งกอนะครับ เฮาก็แยกนะครับ แยกเป๋นต้นแล้วครับ แยกเป๋นต้นนะครับ เป๋นต้น เป๋นต้นนะครับ แล้วก็ไปปลูกหลุมนึ่งก็ต้นนึ่งนะครับ นี่ครับ สังเกตนี่ดูนะครับ นี่ตี้ผมปลูกมานะครับ นี่ก็คือปลูกหนึ่งต้นนะครับ เปิ้นก็แตกหน่อออกมานะครับ แตกหน่อออกมา อันนี้ก็หนึ่งต้นนะครับ เปิ้นก็แตกหน่อออกมานะครับ นี่หนึ่งต้นแตกหน่อมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ นี่หนึ่งต้นแตกหน่อมาห้าต้นนะครับ เฮาก็ขยายพันธุ์ด้วยกั๋น ถอนออกมาครับ ถอนออกมา แล้วก็มาตัดฮาก มาทำความสะอาด มาเอาใบตัดใบออกนะครับ แล้วก็มาปลูกนะครับ เดี๋ยวถ้าผมขยายพันธุ์นะครับ ผมจะทำคลิปหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อแหมกำนะครับ บางคนว่าหอมแบ่งนี่ขยายพันธุ์จาใดนะครับ ขยายพันธุ์ด้วยใจ๊เมล็ดกา หรือว่าใจ๊หยังกานะครับ นี่สังเกตครับ นี่ก็จะมีดอกแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็มีดอกแล้วครับ พร้อมตี้จะขยายพันธุ์แล้วครับ เดี๋ยวว่างๆ ผมก็จะขยายพันธุ์ แล้วก็จะปลูกหื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อแหมกำนึ่งนะครับ ว่าเฮาขยายพันธุ์หอมแบ่งจาใดนะครับ คลิปนี้ก็ปาป้อแม่ปี้น้องมาฮู้จักกับหอมแบ่งกั๋นก่อนนะครับ บางคนเกยซื้อกิ๋นนะครับ เกยซื้อกิ๋นแต่บ่เกยปลูกนะครับ แต่ถ้าคนใดตี้ซื้อไปแล้วนะครับ ซื้อไปแล้วไปสามารถไปขยายพันธุ์ได้เลยครับ ถามแม่ก๊าว่า เอาไปปลูกได้ก่อ ปลูกต่อได้ก่อนะครับ ลองเอาไปปลูกในกระถาง ปลูก ปลูกในถุงดูนะครับ นี่ครับ ต้นเดียวเนี่ยครับ ต้นเดียวเปิ้นจะแตกหน่อมานะครับ อย่างก่อนี่ครับ ปลูกต้นเดียวนะครับ แตกหน่อออกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เปิ้นจะแตกหน่อออกมานะครับ เนี่ยครับ แต่ละก่อนี่ครับ ปลูกต้นเดียวทั้งนั้นเลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ขยายพันธุ์บ่ยากครับ ขอหื้ออย่าไปหื้อเปิ้นต๋ายนะครับ ในเมื่อเปิ้นแก่แต๊ๆ เปิ้นก็ต๋ายนะครับ ต๋อนนี้ก่ำลังงามแล้วครับ ต๋อนนี้นะครับ ก่ำลังตี้จะพร้อมขยายพันธุ์ครับ เมื่อเปิ้นออกดอกนะครับ ออกดอกนี่เป๋นสัญญาณว่าตี้จะขยายพันธุ์แล้วนะครับ พร้อมขยายพันธุ์แล้วครับ นะครับ คลิปนี้ก็เป๋นคลิปเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ตี้ปาป้อแม่ปี้น้องมาฮู้จักกับหอมแบ่งนะครับ บางคนอาจจะฮู้จักแล้ว บางคนอาจจะบ่ฮู้จักนะครับ คนตี้ฮู้จักก็ชมคลิปไปพร้อมกั๋นนะครับ แต่คนตี้ฮู้จักแล้วก็ชมคลิปไปพร้อมกั๋นนะครับ คนตี้บ่ฮู้จักเตื้อก็ อ๋อ เป๋นสาระดีๆ ก็จ้วยแชร์กั๋นไปจิมนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็เต้าอี้ก่อนนะครับ ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ